ผู้ช่วยของหมอนะคะ ทีมเดียวกันค่ะ <laughs> ก็ช่วงบ่ายนี้ทำคนไข้เสร็จไปแล้วคนหนึ่งนะคะ รออีกคนเป็นเคสขูดหินปูนเหมือนกัน แล้วก็ปรึกษาปวดขากรรไกรด้วยค่ะ เดี๋ยวนั่งรอคนไข้ก่อนนะ วันนี้ปิดจ็อบค่ะ เจอกันนะคะ ทำงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็มายิมนะคะ เดี๋ยวจะเล่นเวทนิดหน่อย แล้วก็ไปโยคะต่อค่ะ ที่ยิมนี้ก็มีโยคะให้ด้วยนะคะ วันนี้ตื่นเช้านะคะ จะไปออกกำลัง ปกติจะไม่ค่อยตื่นเช้าออกกำลังเลย ก็วันนี้ เป็นวันหยุดนะคะ ก็คิดว่าอยากจะแบบ สตาร์ทวันด้วย ความสดชื่น แล้วก็อยากแบบ สดชื่นตลอดวัน วันนี้เล่นอะไรคะ
เป็นอก ศูนย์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 
กินอกไก่กัน
ศูนย์ศูนย์
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่คาเฟ่คาเฟ่หนึ่งนะคะ แบบว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาที่นี่เลย แต่ว่าขับผ่านก็เลยแวะมา แล้วมันเป็นคาเฟ่ที่แบบ cozy มาก นั่งชิล นั่งแบบ ทำงานได้แบบ สบายๆเลย สวนก็จัดสวยมากค่ะ รู้สึกร่มรื่นมากเลย เรามาแกะกล่องแบทแมนกันค่ะ จริงๆอันนี้เป็นของเฟ้นแต่ว่า มันน่ารักดีก็อยาก ลองแกะด้วย
โอเค ก็อันนี้เป็นของขวัญวันเกิด น้องสาวซื้อให้ ชึบ อ่าได้เป็นอันนี้เป็นรถ
อื ม รื่นรื่นรื่น
นี่ครับ แล้วก็ออกมาเป็น แบทแมน
ตัวไหน <gasps> น่ารักมาก เฮ้ยมันเป็นแบทแมนหน้าบึ้งอ่ะ น่ารักมากเลย
เป็นของอะไรนะแบทแมนคริสเตียนเบล
ตัวหน้าบึ้งเนี่ย
มันเห็นไหมเนี่ย
ตัวนี้ใช่ไหม
อืม
เนี่ย โอ้ สวยมาก รื่น ตอนนี้ก็เป็นเวลาก่อนนอนนะคะ เมื่อกี้เราก็เขียน journal เล็กน้อยในสมุดเล่มนี้ จริงๆก็เคยเห็นหลายๆคนเขียน journal ท้ายวันแบบนี้ค่อนข้างหลายคนเลย แล้วก็เคยได้รับการแนะนำให้เขียนเหมือนกัน แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราเป็นคนดิจิตอลจะแบบไม่ค่อยชอบทำอะไรในกระดาษเท่าไหร่ ก็แบบลังเลที่จะทำ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ แล้วจะพยายามทำให้ได้ทุกวันเลย สำหรับใน journal เราเนี่ย เราเขียนขอบคุณตัวเองก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราทำอะไรไปบ้างแล้วเรารู้สึกขอบคุณอะไร แค่เราเขียนลงไปแล้วอ่านให้ตัวเองฟัง เราก็รู้สึกถึง energy ที่ดีในตัวเองแล้ว Good morning วันนี้ไปทำงานกันค่ะ ก่อนไปทำงานนะคะ ก็จะแวะไปเลเซอร์หนวดหน่อยนะคะ เป็นเลเซอร์ ไอ พี แอล ซึ่งเราทำมาประมาณ สิบ กว่าครั้งแล้ว แล้วก็ได้ผลดีมากๆค่ะ เราเลือกเป็น ไอ พี แอล เพราะว่ามันไม่ค่อยเจ็บ แล้วมันก็ทำรวดเร็วแบบสบายชิลมาก จากที่หนวดมันเป็นเส้นที่มีสีเข้มกว่านี้ แล้วก็แบบยาวกว่านี้เนี่ย ตอนนี้มันแบบเป็นเส้นบางๆ แล้วก็แบบเป็นสีขาวๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้เราทานวิตามินเร่งการยาวของผม หนวดมันก็เลยเหมือนแบบ ขึ้น เร็วหน่อย สำหรับขนรักแร้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็เลเซอร์ ไอ พี แอล แล้วมันก็ได้ผลดีมาก ช่วงที่เราอยู่ต่างประเทศนะคะ เราก็ไม่ได้เลเซอร์เลย ขนมันก็ไม่มีความเห็นชัดเจนอะไรเลย ก็ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ก็ถึงที่ทำงานแล้วนะคะ เรามาถึงก่อนเวลา เดี๋ยวนั่งรอคนไข้ก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ เพราะฉะนั้น คนไข้ก็จะค่อนข้างชิลหน่อย ไม่ได้แบบ มีมากนะคะ ก็ทำแบบเรื่อยๆเลย ส่วนมากก็จะปรึกษาแล้วก็ปวดฟัน แปลกมากเลยทุกๆวันอาทิตย์เนี่ยเราจะเจอเคสปวดฟันตลอด วันจันทร์ถึงศุกร์ที่ทำนะคะ ก็จะเป็นเคสที่แบบนัดเพื่อมาทำหัตถการ ไม่ว่าจะเป็นขูดหินปูน อุดฟัน ถอนฟัน แต่วันอาทิตย์มันก็จะมีความพิเศษของมัน ก็คือจะชอบมีคนไข้ปวดฟัน แล้วก็โทร walk in เข้ามา ถ้าสมมติว่าคนไข้นัดมีเท่าไหร่เนี่ย เราต้องเผื่อไว้เลยว่าจะต้องมี walk in มาแน่ๆ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งรีบกลับก่อน
จะได้ลองกินร้านใหม่อยู่
ได้ได้ เอาซินนามอนไหม เมื่อกี้ก็เพิ่งไปทานข้าวเที่ยงมานะคะ แล้วก็ทานที่บ้าน Mid Century ของสไตล์ไทยเนาะ
อือฮึ
อร่อยมากๆเลยก็เหมือนลุงเจ้าของก็ออกมาทักทายด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเหมือนเขาเป็นเชฟเนาะ แล้วเขาก็เพิ่งเปิดได้สองเดือน ก็วิธีการ present อาหารของเขาอะมันแบบ มันดูน่าทานมากๆ บรรยากาศในร้านดีมากๆเลยค่ะ มันจะแบบเป็นไม้ไม้สักไม้เก่าๆ แบบสไตล์วินเทจเลย เฟ้นทาน
กิน
ซี่โครง
กินซี่โครงอะไรนะน้ำผึ้ง
เออซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งอืม
อร่อยมาก แล้วแบบมันหมูมันนิ่มมาก
ส่วนเราก็ทานข้าวซอยไก่นะคะ ราคาแบบ ราคาก็น่ารักมากด้วย ร้านชื่อร้านความสุขนะคะ